สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฝ้ายกำลังจะไปดูบ้านของฝ้ายเองค่ะ ที่เรียกว่าล่าสุดนะคะได้ทำการรีโนเวทไปนะคะ ซึ่งหลังนี้เนี่ยเป็นหลังที่ฝ้ายอยู่มา 30 ปีนะคะ เรียกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยได้รับการรีโนเวทซ่อมแซมบำรุงดูแลรักษาใดๆเลยนะคะ ก็จากสภาพเดิมนะขอขึ้นให้ดูก่อนทุกคนจะแบบสงสัยว่าเอ๊ะการรีโนเวทบ้านทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้อะไรเงี้ยขอโชว์ภาพก่อนรีโนเวทนะคะขึ้นมาเลยค่ะ ใช่ค่ะ มันคือความเศร้าเบอร์นี้เลยค่ะทุกคน ก็จนถึงวันหนึ่งนะคะที่เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือนได้เวลาแบบ timing อะไรต่างๆ ค่อนข้างโอเคนะคะ ก็เลยทำการรีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เสร็จไปประมาณ 90% นะคะ เรียกว่า happy มาก คือช่วงที่ฝ้ายมีลูกเนี่ยไม่ค่อยได้มาบ้านหลังนี้ เพราะว่าอยู่บ้านสามีอยู่บ้านสามีนะคะ เลี้ยงลูกต่างๆนะคะ แล้วก็ตอนทำบ้านเนี่ยมันมีฝุ่นมีอะไรต่างๆ ก็ไม่อยากจะเอาเด็กมา baby มานะคะ ก็ช่วงนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็เลยขอมาเช็คความเรียบร้อยต่างๆเนาะ คลิปนี้เนี่ยน่าจะมีหลาย EP เรื่องบ้าน เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบมหากาพย์ทุกคนบ้านเท่ากับบาน แล้วก็บ้านเท่ากับ detail บ้านเท่ากับการโดนโกงต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังกันในคลิปนี้นะคะ ว่าฝ้ายเนี่ยทำบ้านออกมาสวยเบอร์นี้ราคาเท่าไหร่ ผู้รับเหมาเป็นใครเจ้าไหนดียังไงใครออกแบบเรื่องปัญหาการโดนโกงโดนเท ต่างๆของการทำบ้านนะคะบอกเราเจอมาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูของจริงกันว่า จะเป็นแบบที่เราคิดไหมอะไรประมาณนี้ก็ ไปดูกันค่ะตื่นเต้น มาถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขายังทำรั้วไม่เสร็จนะคะ ยังอยู่ในช่วงทำรั้วอยู่ก็มาดูในบ้านกันก่อน อันนี้ก็ เป็นโซนรับแขกนะคะที่ภูมิใจนำเสนอกับ chandelier นี้มาก ความจริงอ่ะไม่ได้มีความเข้าใดๆกับบ้านเลยนะ คือมันหรูไป แต่ว่าส่วนตัวไฟเนี่ยชอบก็เลย เอามาติดเอาไว้ ซึ่งห้องนี้เนี่ยตอนแรกอ่ะบ้านเดิมอ่ะไม่มี เป็นพื้นที่แบบโล่งหน้าบ้านนะคะอันนี้ไฟก็สร้างขึ้นมาใหม่บล็อกหนึ่งแล้วก็ดันเพดานสูงเลย แบบเพื่อได้ความโปร่งต่างๆนะคะ ก็พอทำเพดานสูงก็คือเลิศมากเหมาะมากการทำบ้านเนี่ยแล้วทำเพดานสูงเนี่ยไฟว่าเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากๆตั้งแต่โซนนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเพดานเท่าเดิม ceiling เดิม แต่ว่ามีตรงนี้ช่วยข้างหน้าเนี่ยได้เยอะมากเลย อันนี้เป็นห้องที่ตั้งใจว่าจะทำเป็นที่เล่นของลูกก็จะมีโซนเนี้ยจะวางเตียงวาง playmat ของเขานะคะ ก็ด้านหลังห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุที่นอนข้างล่าง ซึ่งบ้านป้าเนี่ยมีคุณยาย ก็เลยทำห้องเอาไว้นอน <laughs> นี่มีหมอนหนึ่งใบ
ก็คืออย่างนี้เลยให้ยายนอนที่พื้น
ซึ่งห้องนี้ก็รอ built-in ตู้เสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นห้องเหมือนแบบห้องผู้สูงอายุอยู่ข้างล่าง ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดก็นอนในห้องนี้ไปนะคะ คุณยายออกมาก็จะเจอหลานเล่นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งใจไว้แบบนั้น แล้วก็มาโซนนี้นะคะ เป็นโซนกินข้าวนะคะ โต๊ะกินข้าวที่จะวางรับกับโคมไฟพอดี ซึ่งโคมไฟนี้ถามว่าเข้ากับบ้านไหม ก็ไม่ค่ะ ก็ไม่ค่ะ
ก็ไม่ค่ะ
ซึ่งเป็นความชอบของเรานะคะ ความชอบความแบบ แรงแรงริงริงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยจัดมาไว้หนึ่งอัน จะเข้าไม่เข้าไม่รู้ มีไว้ก่อน ซึ่งพื้นเนี่ยก็เลยต้องแบบมีความหรูหรา อันนี้เป็น SPC ลายไม้เป็นแบบปูก้างปลานะคะ เนื่องจากว่ามันก็จะได้ความหรูขึ้นกว่าปูเรียบๆตรงๆ อันนี้ก็เลยทำแค่ตรงนี้ เพราะว่าบอกตรงว่าแพงมาก แต่ว่าสวยอะพอปูแล้วก็สวยเลย อันนี้ก็เป็น เหมือนแบบโต๊ะกินข้าว ก็ปูออกมาก็เราจะแบบ ปูแบบต้นไม้ต่างๆอะไรมาเนี้ย ก็จะอยู่ข้างนอก แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นห้องน้ำที่เป็นไซส์เดิม เนื่องจากว่ามันเป็นบ้านที่รีโนเวท มันก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้เยอะมาก คือมีข้อจำกัดของ sizing เดิมต่างๆนะคะฝ้ายก็เลยเหมือนแค่รีโนเวทเลย ไม่ได้ขยายอะไรเพิ่ม ก็ใส่ material ให้มันสวยขึ้น สะอาดขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำใต้บันได แต่ว่าเราก็ทำให้มันดูแบบดูดีขึ้น ก็จะขาวๆสะอาด อันนี้อ่ะมีประสบการณ์จากตอนนั้นทำออฟฟิศมา เลือกเป็นกระเบื้องหินอ่อนของจริง top counter คือแผ่นเดียวแค่เนี้ย อันนั้นอ่ะ10,000 กว่า แล้วก็คืออยู่บนนี้ สุดท้ายอ่ะก็จะมีของมาวาง ซึ่งก็จะไม่เห็น ไอ้เนี่ยอยู่ดี ก็เลยมาใช้กระเบื้องลายหินอ่อนแทนนะคะ ซึ่งมันก็สวยนะ ถามจริงสวยไหมแต่มันจะแค่ตอน top เทิบมันก็อาจจะไม่ได้เรียบร้อยเหมือนเป็นหน้า top แกรนิตอะไรเงี้ย แต่ว่าราคาเนี่ยดีกว่าไปใช้ top แกรนิตของจริงเยอะมาก คือเคยเจอมาแล้ว10,000เหมือนนอนจมอยู่แบบในซอกของแชมพูอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นอย่างเงี้ยสวยดี โอเค ราคาได้นะคะ แล้วก็สาเหตุที่ฝ้ายต้องใช้ประตูบานเลื่อน แบบเนี้ย เนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ยบ้านฝ้ายเนี่ยมีคุณยายอยู่นะคะ คุณยายอายุ 85 แล้ว ประตูบานเลื่อนก็จะเหมาะสมกับผู้สูงอายุมากกว่า ก็เลยใช้บานเลื่อนเลย อาจจะไม่ได้แบบสวยงามอะไรมากเป็นบานเลื่อนอะแต่ว่าเราต้องใช้แบบ form follow function นะคะ เน้นฟังก์ชันมาก่อน ต่อไปนะคะเป็นโซนครัวนะคะที่ สร้างใหม่เรียกว่า ก่อออกไปเป็นหนึ่งห้องเลย คือจากเดิมเนี่ยบ้านจะจบแค่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลังบ้าน ก็จะเป็นครัวนอก เป็นครัวที่แบบเหมือนเอาเคาน์เตอร์มาตั้งทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นกันสาดแต่ซึ่งบ้านฝ้ายเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารจริงจัง ก็เลยสร้างเป็นห้องแล้วก็กั้น เคาน์เตอร์ให้เต็ม พื้นที่เลย อันนี้คือได้แบบ พื้นที่เคาน์เตอร์ครัวเต็มๆนะคะ
แล้วก็อันนี้นะคะเป็นพวกแบบลอยตัวซื้อมาติดเลยเปล่าๆปี้ๆไม่ได้แบบ built-in แต่ว่ามันก็เร็วดีสะดวกดีนะคะแต่อันนี้พวกเนี้ยอายุการใช้งานจะไม่ค่อยนาน
แต่ว่าก็ <laughs> มันก็มาเป็นเซตกันเข้ากันดีก็เลยคิดอะไรไม่ออก อยากให้บ้านรีบๆเสร็จก็เลยซื้อมา ซึ่งอันนี้กระเบื้องนะคะ เป็นกระเบื้องลายเหมือนหินเทอราโซ่ใช่ไหมเขาเรียกอะไรอะหินล้างอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดทำจริงๆอะมันจะแพง ก็เลยมาใช้เป็นกระเบื้องที่เป็นลายอันนี้ ก็ได้ความขาวด้วยได้ความเหมือนแบบเป็นหินล้างนิดๆอะไรเงี้ย ซึ่งสวยนะทำออกมาแล้วก็สวย เดี๋ยวจะแปะรหัสเอาไว้ให้ละกันนะคะ จะแปะรหัสเอาไว้ให้ว่าใช้รหัสอะไรอันนี้ไฟว่าสวยเลย แล้วก็ราคาไม่แพงอะราคาถูกมาก ถูกมาก อันนี้คืออะไรคะ ขอความเห็นจากคุณสามีธรณีประตู อันเนี้ยดิฉันไม่เข้าใจว่ามีไว้ทำไม แต่คุณสามีบอกว่าต้องมี
สั่งช่างทำทั้งฝั่งโน้นฝั่งนี้มีครบ
ขอความเห็นหน่อยผู้ที่สร้างธรณีประตูของดิฉันขึ้นมา
ก็คือมันสืบเนื่องมาจาก พอตอนหลังอะ เราก็ได้เข้าไปดู TikTok ใช่ไหม TikTok ใช่ไหม
TikTok ใช่ไหม
เข้าไปดูเยอะมากขึ้นก็เลย เออมันก็จะแบบมีอาจารย์อะไรต่างๆใช่ไหมแล้วก็เลือกเฮ้ยคนนี้มันแบบน่าเชื่อถือเราเข้าไปดูเฮ้ยพอดีเลยก็เลยเขาบอกให้ทำธรณีหลังครัวเป็นที่เก็บทรัพย์เขาบอกสำคัญมากนะ
อ๋อ ก็คือต้องทำไว้เพื่อเป็นที่เก็บทรัพย์
ก็ นะเพื่อเก็บทรัพย์สามีหรือภรรยาไม่รู้แหละก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้เชื่อขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ทำไว้
ไม่ได้เชื่อขนาดนั้น ไม่ได้เชื่อขนาดนั้น
ไม่ก็มันไม่ได้เสียหายอะไรไงแถมยังเผื่อว่าอนาคตน้ำท่วมมันก็กันขึ้นมาได้หน่อยนึงนะใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ โอเค
อืม
แล้วก็จากห้องครัวข้างๆนะคะ อันนี้เปิดออกมาเป็นร้านข้างบ้าน ซึ่งอันนี้ก็เป็นบ้านหลังข้างๆของฝ้าย บ้านเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ทำ แต่ว่าเราก็ ต่อเป็นกันส่งกันศาสตร์ขึ้นมานะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยจะบอกทุกคนในการทำบ้านคือไม่ว่าคุณทำบ้านสวยแค่ไหน คุณต้องมีห้องเก็บของนะคะอันนี้ก็ ช่างเขายังเอาของมาอยู่ ยังมีแบบพวกอุปกรณ์ต่างๆนู่นนี่นั่นบ้างแต่ว่า ของที่แบบมันไม่จำเป็นอะไม่อยากให้คนเห็นนะเราก็มายัดไว้ในห้องนี้ บ้านมันจะได้โล่งๆ เน้นนะทำบ้านต้องมีห้องเก็บของ
ไม่ว่าจะใต้ดินบนดินห้องข้างๆบ้านอะไรเงี้ยต้องทำ
แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ ให้ความรู้แล้วกันนะคะการทำบ้าน ถ้าเราซื้อกระเบื้องที่ราคาไม่แพงมาก คือปูออกมาแล้วมันจะเป็นคลื่นนิดนึง ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรทที่ไม่ใช่ถูกนะ เป็นเรทกลาง ไม่ใช่ rate แบบสูงมากแบบหิน import อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ rate ถูกถูกไปอะไรเงี้ยเป็น rate กลางๆก็ประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิด rate ถูกมันจะยิ่งกว่านี้ถูกปะ
ใช่
rate ถูกมันจะยิ่งกว่านี้มันจะแบบมันจะเห็นชัดแล้วก็สีก็จะไม่
สีเขาจะเทากว่า
สีจะเทากว่าซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าซื้อมาใน rate ที่จับต้องได้คือแบบถูกไปก็ปูออกมาก็คือจะไม่ได้สวยเท่านี้อันนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มองแบบลึกๆอ่ะก็จะไม่ได้แบบสนใจเรื่องร่องมันแต่ถ้าเกิดแบบเราสนใจเรื่องร่องมันก็จะแบบอาจจะขัดหูขัดตานิดนึงแต่ว่าก็ตามราคานะคะต่อไปก็ที่บันไดนะคะอันนี้เป็นบันไดที่อยู่กับบ้านมา30กว่าปีบวกๆก็คือเป็นแบบที่เขาให้มาพร้อมบ้านเลย อันนี้เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนเนื้อบันไดต่างๆเลยมีแค่เขาถอดไม้ไปเคลือบไปขัดให้มันดูแบบ สีมัน soft ลงตอนแรกมัน
ก็อาจจะไม่ได้เนียบมากเนาะ
สีเข้มอันนี้เหมือน
เพราะมันใช้ของเก่า
เดี๋ยว ใช้ของเก่าอย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดแบบเรามีเงินที่แบบมันไม่มีเพดานไม่มี limit นะคะก็จะไปได้มากกว่านี้แต่อันเนี้ยเราแบบเราคุมงบอยู่มันก็เลยแบบใช้ของเดิมซึ่งก็ไม่น่าเกลียดนะคือบ้านเราก็มีพื้นไม้ตรงนี้ก็เลยแบบ relate กับไม้ ซึ่งถ้าเกิดคิดว่า ไปเอาแบบเป็นกระจกเป็นหินเป็นปูนเป็นอะไรเงี้ยมันก็จะหรูไปแล้วก็ใช้หาแพงไป อันนี้คือคุมงบจริงๆทุกคนเดี๋ยวเรื่องงบประมาณเดี๋ยวคุยกันต่ออ่ะมาขึ้นมาข้างบน
โอ้ขึ้นมาเห็นนี่เลยอ่ะ
อันนี้ขอเมาส์ ตอนนั้นที่ไปซื้อ โคมไฟอ่ะเพื่อที่จะเลือกใช้กับบ้านอ่ะ ไปเลือกก็คือเดินไปที่ร้านโคมไฟเจ้าใหญ่เจ้าดังในประเทศเป็นร้านใหญ่มากโคมไฟเป็นร้อยเป็นพัน แล้วก็ไปดูแล้วก็เฮ้ยชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย ซึ่งสามีบอกว่าเธอลองกดในแอปหรือยังแอปส้มแอปฟ้า <laughs> ไฟก็เฮ้ยมันจะแบบมันจะไปเหมือนกันหรออะไรเงี้ยสามีบอกว่าลองดูก่อนก็เลยค้นหา ทุกอย่างเหมือนกัน เหมือนกันมาก ซึ่งไปที่ร้านโคมไฟ อันเนี้ยของจริงอ่ะ 3,000 สัก 3,000 กว่าอันนี้ 990 น่ะอาโชว์นี่ นี่
เออมีหลายสีด้วย
นี่ นี่
ว้าว
นี่ นี่ นี่
อ๋อ
ค่ะ
ภูมิใจนำเสนอ
990เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใครอยากได้แบบนี้นะคะปรับขึ้นปรับลงได้เป็นคริสตัล
เฮ้ยมันใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่คือราคาโอเคอะ save ไปได้เยอะมากถามว่าเหมือนกับที่ร้านที่ดูมาเหมือน
เออ
เป๊ะ
เออ
เป๊ะ
ไป
ต่อไปนะคะห้องนี้นะคะก็ เป็นห้องเดิมเนี่ยมันจบแค่นี้
อืม
ซึ่งมันก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเล็กหมายถึงว่าถ้าเกิดจะทำอ่ะแล้วไหนๆเราก็ต่อครัวไปแล้ว เราก็เลยดันให้สุดแต่มันก็จะได้ ความสูงของเพดานอ่ะไม่ค่อยมากเพราะว่ามันติดหลังคาอยู่ซึ่งเราก็ไม่เป็นไรแล้วก็ตรงนี้นะคะผู้รับเหมาบอกว่ามันค่อนข้างจะร้อนก็เลยอัดข้างบนเนี่ยเป็นอะไรนะพวกโฟมพวกแบบกันร้อนนะให้ไปแน่นมากก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะอัดเข้าไปเนี่ยคือยืนตรงนี้แทบไม่ได้ทุกคนคือดูแดดอัดมาเต็มๆร้อนมากซึ่งโซนนี้นะคะที่งอกออกมาเนี่ยตั้งใจว่าจะให้เป็น
อืม
built-in ตู้เสื้อผ้า ก็แบบเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเป็นแบบลิ้นชักเก็บของแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะจะให้เป็น built-in ตู้เสื้อผ้าเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เตียงนอน ต่อไปไปห้องพระอันเนี้ย ตั้งใจส่วนตัวเพราะเป็นคนแบบเป็นสายมูเป็นสายแบบสายไหว้พระขอพรนะคะก็ อันนี้คือความจริงเป็นแบบเป็นทิ้งแล้วอ่ะคือเป็นหลังคาไปเลยแต่แค่ขอสร้างขึ้นมาให้เป็นห้องหนึ่งเพื่อเราจะนั่งโต๊ะหมู่บูชาตรงนี้แล้วก็แบบ ทำสวยๆกราบพระค่ะก็เป็นสายมูและความเชื่อของแม่ก็คือพระหันหน้าไปทิศเหนืออันนี้ก็เป็นโซนโต๊ะและหันหน้าทิศเหนือพอดีอ๋อสวยนะ
อืม
อ่ะใครขอ
ก็ดูกว้างขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่คือถ้าเกิดคือตอนแรกอะกะจะไม่ทำต่อไปแต่ก็แบบไหนๆแล้วอะเชื่อฝ้ายทุกคนการทำบ้านอะถ้าเกิดจะทำอะทำให้จบคือสมมติถ้าเกิดทำบ้านอะทำรอบเดียวอะเราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำเพิ่มในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงถ้าจะทำอยู่แล้วอะทำไปเลย ทำไปเลยมันจะถูกกว่าแบบไปเรียกช่างมาเพิ่มเคยเจอมาแล้วแพงมาก มาค่ะต่อกันที่ห้องน้ำนะคะอันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอมากทุกคนคือมันได้ความขาวความแบบหินอ่อนอมเทาแบบตามที่เราต้องการเลยซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่างล้างหน้าเนาะที่เป็นแบบซื้อสำเร็จรูปมาก็แล้วก็เป็นลิ้นชัก ปึ๊บแบบนี้ เก็บของได้อะไรเงี้ยยังไม่ได้ ซื้อกระจกมาติดอะไรต่างๆแล้วก็อยากจะโชว์ตรงนี้ทุกคนอันเนี้ยเป็นกระเบื้องที่ซื้อมาเรารู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากมันเป็นกระเบื้องที่ไม่แพงเลยแต่ปูออกมาแล้วได้ความแบบความเงาความเหมือนโรงแรมแบบเคมปินสกี้แบบเซนต์รีจิสรหัสอะไรเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างสวยมากชอบอ่ะอันเนี้ยราคาไม่แรงแล้วก็ปูออกมาใครชอบบ้านสีโทนแบบโทนมีความเทาความหรูมีหินอ่อนหน่อยใครว่าเลือกเบอร์นี้สวย แล้วก็ห้องนี้ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่เดิมแต่ตอนนี้เป็นห้องนอนเล็กแล้วอันนั้นใหญ่กว่า ซึ่งตรงนี้เป็นโซนหน้าบ้าน แต่ห้องนี้เป็นห้องที่เย็นสุด เพราะว่าเป็นห้องที่ไม่ได้รับแดดเท่าไหร่ เป็นห้องที่เย็น ก็ความกว้างความเท่าเดิมนะคะ ห้องนี้ไม่ได้มีการรีโนเวทใดๆเลย แล้วก็ความสูงต่างๆ ceiling อ่ะเท่าเดิมหมดเลย คือเหมือนพอปรับรีโนเวทปรับสีต่างๆอ่ะ มันก็ดูดีขึ้นเยอะมากเลยนะ ก็ ซึ่งจากสภาพเดิมอ่ะ
ไซส์เดิม
คือมันดูแบบมันดูเล็ก มันดู คือเรื่องสีต่างๆเนี่ยพอออกแบบแบบให้มันดูสว่างขึ้นแม้ว่าเป็นห้องเล็กอะพอใช้สีสว่างมันก็ดูกว้างขึ้นได้ ซึ่งข้างบนนะคะกระเบื้องยางที่ไฟปูเนี่ยก็เป็นกระเบื้องยางปูแบบธรรมดาไม่ใช่ปูลายขวางข้างล่างอะไรข้างล่างเรียกว่าอะไรนะลายก้างปลา
อืมฮึ
ข้างบนอะปูธรรมดา เพราะว่าการปูแบบธรรมดาถูกกว่าปูแบบก้างปลาครึ่งเลยครึ่งครึ่ง ใช่แพงมากก็เลยอันนี้เหมือนเดี๋ยวพอเอาเตียงมาลงเอาตู้มาลงอ่ะก็จะแบบไม่ได้สนใจเท่าไหร่แล้วก็เลยปูราคานี้ไปก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความหรูแบบงบประมาณไม่จำกัดปูก้างปลาไปเลยค่ะเพื่อความสวยงามแต่ของฝ้ายเนี่ยฝ้ายว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วเราก็เลือกสีเลือกอะไรให้มันสว่างๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะเรื่องงบประมาณเนี่ยคือฝ้ายค่อนข้างแบบเหมือนจำกัดคือแบบไม่อยากให้มันแพงเกินไปเนี่ยเพราะเอาจริงทุกคนเข้าใจว่าบ้านอ่ะยิ่งทำอ่ะมันจะยิ่งแบบมีค่าใช้จ่ายเยอะใช่ปะซึ่งตอนแรกกะจะรื้อแบบหลังคากะจะทำเป็นแบบหลังคาใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยใช้หลังคาแบบเดิมอันนี้แบบดูบ้านข้างๆได้อันนี้เป็นหลังคาแบบเดิม
ยังเหมือนเดิมอยู่
เป็นเหมือนเดิมซึ่งหลังนี้ก็เป็นนะแต่ความจริงมันไม่ได้แย่คือเหมือนฝ้ายอ่ะไม่ได้เน้นแบบว่าต้องแบบสวยที่สุดอะไรเงี้ยเหมือนเราเอาอยู่สบายซึ่งอันนี้ก็อยู่แล้วก็เย็นนะหลังคาก็คือให้เขาอัดอย่างที่บอกเหมือนห้องเมื่อกี้ให้เขาอัดโฟมยิงโฟมกันความร้อนต่างๆวางแผ่นกันความร้อนไปนะคะซึ่งมันก็ happy อยู่ได้ ค่ะก็ประมาณนี้เนาะหลังจากที่พาเดินดูบ้านมานะคะท้ายคลิปนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามค่ะทุกคนว่าฝ้ายใช้ผู้รับเหมาเจ้าไหนทำบ้านนะคะคือแบบทำออกมาแล้วสวยมากกริบมากเนื้องานอะเหมือนทำบ้านแบบหมู่บ้านแพงๆเนี่ยทุกคนคือก่อนหน้านี้เอาจริงพูดตรงเคยทำบ้านรีโนเวทอีกหลังนึงที่เป็นออฟฟิศไปเนื้องานมันแบบมันไม่กริบเท่าเนี้ยอันนี้คือเนื้องานแบบกริบมากเหมือนแบบทำบ้านหลังละแบบ10-20 ล้านนะทุกคนอันนี้อยากบอกต่อจากใจดีจริงๆชอบมากเลยนะคะซึ่งผู้รับเหมาที่ฝ้ายใช้ทำบ้านหลังนี้นะคะชื่อบริษัทวรภิวัฒน์นะคะเป็นบริษัทลูกของบริษัทฐานสมบูรณ์นะคะซึ่งเป็นบริษัทใหญ่มากเหมือนแบบเขา
รับทำเรื่องงัดฐานบ้านดูแลฐานตึกต่างๆอ่ะเหมือนตอนนี้เขามาทำบริษัทลูก
ที่มาแบบรับงานแบบเรื่องรีโนเวทบ้านก่อสร้างคอนโดต่างๆนะคะซึ่งงานเนียบมากอันนี้ชอบมากอยากขอบคุณมากๆที่ทำบ้านฝ้ายออกมาแล้วสวยงามมากๆใครอยากจะได้บ้านแบบนี้ในราคาแบบน่ารักเอาจริงหลังเนี้ยเรื่องราคาสำคัญใช่ปะฝ้ายทำหลังเนี้ยให้เดาทุกคนเท่าไหร่คือแบบมันดูแบบ เต็มพื้นที่มากที่จะทำได้จริงๆนะแล้ว material ดีมากแบบใช้ทอสเทมใช้อะไรเงี้ยคือชอบมากงบประมาณนะคะจะมาเฉลยกันนะคะอันเนี้ยบ้านหลังเนี้ยฝ้ายใช้งบประมาณเพียงแค่ 1,800,000 บาท ไม่ถึง2ล้านทุกคนแต่ได้บ้านราคาเหมือนแบบ 4-5 ล้านบวกๆอ่ะดีงามมากซึ่งราคา1.8 ล้านที่บอกไปเมื่อกี้เป็นราคาของโครงสร้างนะคะทุกคนแต่ว่าไม่รวมพวกกระเบื้องนะกระเบื้องต่างๆที่เมื่อกี้ให้ดูกระเบื้องในห้องน้ำกระเบื้องพื้นอย่างเงี้ยฝ้ายไปซื้อเองแยกนะคะเหมือนอันนี้เราเลือกซื้อเองซึ่งอยากจะมาอีกเรื่องหนึ่งผู้ออกแบบค่ะเป็นแบบสถาปนิกนะคะที่ออกแบบให้ฝ้ายนะคะรับงานออกแบบบ้านไปนะคะออกแบบมาส่งแบบมาเป็น PDF มาไม่ใช่เป็นเล่มพิมพ์เขียวมาด้วยนะคะก็ไม่เคยมาดูงานเลยไม่มาเลยสักครั้งเดียว อันนี้เนี่ยขอพูดซอฟๆนะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันแต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ต่อไปอันนี้คือไม่พูดถึงนะ
จะไม่พูดถึงว่าเป็นเจ้าไหนชื่ออะไรบริษัทอะไรรับในนามใครเพราะว่าเห็นว่าเป็นเพื่อนกัน
ซึ่งฝ้ายเองก็เจอมากับตัวแล้วก็แบบ เสียไปแบบหลายแสนบอกตรงเจ็บใจมาก ทำไมฉันต้องร้าย เอาพูดตรงๆไม่แม้แต่จะมาคุมหน้าไซต์งาน
กระเบื้องเนี่ยอันเนี้ยนี่คือความแค้นส่วนตัวทุกคนเป็นกระเบื้องที่ไปเลือกเองตอนท้องแก่จะคลอดแล้วไปเลือกกระเบื้องเองเขาก็ไม่มาช่วยดูให้
ซึ่งจริงๆที่ผ่านมาได้เพราะว่าวรภิวัฒน์ช่วยนะคือก็โทรหาโดยตรงคุยกับบริษัทเลยว่าสถาปนิกที่ไฟจ้างมาเขาแบบเขาไม่ดูเลยอ่ะเขาเทอะไรอย่างเงี้ยช่วยไฟหน่อยได้ไหมช่วยไฟต่อได้ไหมอะไรเงี้ยแบบเดือดร้อนจริงๆเพราะว่าไม่ค่อยดูเรื่อง material ต่างๆควรจะเป็นแบบไหนดีกูเลือกเราผิดอะไรเงี้ยเขาก็ช่วย support ช่วยเลือกแบบ เอาจริงๆที่ได้บ้านสวยเบอร์นี้มา no สถาปนิกนะในบ้านเนี่ยเป็นบริษัทวรภิวัฒน์ช่วยดูแลให้คือทุกคนอ่ะเจอเรื่องแบบพวกเนี้ยในการทำบ้านอ่ะเยอะมากแต่ตอนแรกอ่ะถ้าเกิดฝ้ายเจอสถาปนิกเท แล้วผู้รับเหมาเทอีกอ่ะคือจบนะแต่แบบอันเนี้ยเขาทำให้จนจบเลยยังชมอยู่เพราะแบบเขาดีจริงเขาช่วยเหลือจนจบจนได้บ้านหลังนี้ออกมาดั่งใจสวยงามมากนะคะ happy หลักๆก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะทำอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ EP ต่อไปนะคะเรื่องบ้านนะคะใครที่ทำบ้านอยู่นะคะก็ขอให้สู้ๆนะคะแบบงบประมาณมันแบบเยอะมากจริงทุกคนคือจ่ายค่าบ้านเนี่ยงดซื้อกระเป๋างดช้อปปิ้งไปแบบหลายเดือนมากคือแบบโหดร้ายมากแต่ว่าได้บ้านนะคะได้แบบที่อยู่อาศัยของเรานะคะอีกยาวนาน10 20 30 ปีนะคะก็รู้สึกว่า happy ค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน